สวัสดีครับทุกท่านครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Factory News Live นะครับเป็น Weekly Report ครับก็พบกันเป็นประจำครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาผ่านทางช่องนี้ครับ Facebook Page เอ็ม เอ็ม Modern Manufacturing ครับผมเราก็จะนำเอาข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตจากรอบโลกนะครับในวงการอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามกันว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปกันถึงไหนแล้วในอุตสาหกรรมประเภทต่างๆนะครับถ้าท่านใดที่เปิดแล้วก็เจอไลฟ์นี้นะครับแวะเข้ามาชมนะครับสั้นๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดแชร์ครับเพื่อให้เพื่อนๆหรือสมาชิกท่านอื่นเนี่ยได้มีโอกาสเห็นแล้วก็เข้ามาดูด้วยกันนะครับผมเอาละครับถ้างั้นเราไปที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ครับพลังงานสะอาดนะครับซึ่งทุกวันนี้พวกเราก็มักจะนึกถึงเรื่องของ อี วี ใช่ไหมครับเรื่องของเทคโนโลยีด้านแบตเตอรี่ครับว่าทำยังไงรถยนต์ถึงจะมีแบตเตอรี่แล้วก็วิ่งได้แต่มันยังมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งครับซึ่งจริงทุกคนก็ได้ยินมานานแล้วแต่กำลังสงสัยว่ามันจะมาจริงเมื่อไหร่อย่างไรก็คือเรื่องของพลังงานไฮโดรเจนครับต้องบอกว่าวันนี้มันมาแล้วจริงๆครับข่าวนี้มาจากที่เกาหลีครับบริษัทรถยนต์เกาหลีที่พวกเรารู้จักกันดีครับ Hyundai นั่นเองเนี่ยได้ส่งมอบรถบรรทุกนะครับอันนี้เป็นรถบรรทุกเลยใช้พลังงานไฮโดรเจนครับโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลแล้วก็ส่งมอบจำนวน ยี่สิบเจ็ด คัน และไม่ได้ใช้ในประเทศนะครับส่งให้กับ เจ็ด บริษัทในประเทศเยอรมนีครับ รถยนต์เหล่านี้ก็จะถูกนำไปใช้งานนะครับด้านการโลจิสติกการค้าการขนส่งต่างๆครับรถบรรทุกของ Hyundai นี้ครับใช้พลังงานประเภท Efficient Fuel Cell ครับมันสามารถที่จะสร้างพลังงานสะอาดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ครับในการวิ่งแต่ละเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรครับและในการประจุพลังหรือว่าการชาร์จพลังแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาสั้นมากครับแค่ แปดถึงสิบสอง นาทีเท่านั้นเองครับ สำหรับเรื่องของ รถบรรทุกที่ใช้ไฮโดรเจนนี้นะครับทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เองนะครับก็มีการรับเอารถของ Hyundai เนี่ยไปใช้แล้วนะครับแล้วก็วิ่งบนท้องถนนแล้วจริงครับจำนวน สี่สิบเจ็ด คันครับแล้วก็วางแผนว่าจะนำเอารถบรรทุกพลังงานไฮโดรเจนของ Hyundai มาวิ่งทดแทนของเดิมเนี่ยคิดเป็นการใช้งานเนี่ยเขาคิดเป็นระยะทางครับประมาณ สี่ ล้านกิโลเมตรครับผมก็จะเป็นสิ่งที่ทางสวิตเซอร์แลนด์ต้องการที่จะให้มันครอบคลุมครับทีนี้เรื่องของไฮโดรเจนเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับตัวถังของรถ ไฮโดรเจนของ Hyundai อันนี้เนี่ย เป็นตัวถังเก็บไฮโดรเจนที่สามารถป้องกันกระสุนได้ครับเป็น bulletproof ครับแล้วก็มีระบบการป้องกันการรั่วไหลของก๊าซนะครับป้องกันการถูกเจาะครับใช้ระบบ เอ ดี เอ เอส ครับหรือว่า Advanced Driver Assistance System ครับเป็นส่วนที่เข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการขับขี่ของผู้ที่เป็นนักขับนะครับเป็นพนักงานขับนั่นเองครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเรื่องของความปลอดภัยตัวถังไฮโดรเจนนะครับเรื่องของการสนับสนุนการขับขี่มันจะทำให้การใช้รถบรรทุกพลังงานไฮโดรเจนมันมีความปลอดภัยมากขึ้นในระดับสูงครับและแน่นอนก็คือมันเป็นมิตรแต่สิ่งแวดล้อมครับก็จะช่วยลดมลภาวะต่างๆได้อย่างดีครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับพลังงานทางเลือกที่ วันนี้ผมอาจจะต้องบอกว่ามันยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวของแต่ละเทคโนโลยีนะครับเรายังมีพลังงานด้านอื่นๆเชื้อเพลิงหมุนเวียนไฟฟ้าอีกมากมายนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนเนี่ยการพยายามที่พัฒนามันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เกิดการแข่งขันนะครับแล้วก็ทำให้อีกเทคโนโลยีเนี่ยพยายามจะพัฒนาเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นเดียวกันครับก็ไม่แน่นะครับวันข้างหน้าเราอาจจะเริ่มได้เห็นรถยนต์นะครับพลังงานที่เป็น fuel cell นะครับเป็นไฮโดรเจนวิ่งในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับผมก็ทำให้เรามีควันพิษน้อยลงนะครับข่าวถัดมาครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับด้านการแพทย์ครับเป็น medical tech ครับผมเป็นเรื่องของการผลิตอุปกรณ์การแพทย์ด้วยวิธีใหม่ครับไฮเทคสามารถผลิตได้ภายในเวลาหลักวินาทีการผลิตนี้ครับเป็นเรื่องของการผลิตอุปกรณ์การแพทย์ในกลุ่ม fiber optic ครับผมในกลุ่ม fiber optic เนี่ยเวลาที่จะผลิตแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลนส์ micro optic นะครับกระจกปริซึมต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นการผลิตแค่กล้องจุลทรรศน์เนี่ยก็มีความสลับซับซ้อนอย่างที่ว่านะครับใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับกว่าจะออกแบบกว่าจะผลิตได้เนี่ยเรียกว่าหลายชั่วโมงมากเลยนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยนะครับ Heriot Watt ครับผมได้พัฒนาเทคโนโลยีนะครับเป็นเทคนิคที่สร้างลำแสงเลเซอร์เพื่อการผลิต เครื่องมือนะครับเครื่องมือแพทย์ในกลุ่ม fiber optic นี้ขึ้นครับเทคนิคใหม่นี้เนี่ยได้ลดขั้นตอนต่างๆลงนะครับและทำให้การผลิตเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับก็คือลำแสงเลเซอร์ครับผู้นำโครงการนี้ครับชื่อศาสตราจารย์โรเบิร์ตทอมสันครับของ Heriot Watt นี่เองนะครับเขาบอกว่าอุปกรณ์เลเซอร์เหล่านี้เนี่ยทำให้พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นไมโครนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างมากนะครับและยิ่งพัฒนาได้ดีมากแค่ไหนนะครับการรักษาโรคที่มันยากๆโดยเฉพาะยิ่งเช่นโรคมะเร็งนะครับที่หลายครั้งก็ต้องผ่าตัดด้วยเลเซอร์เนี่ยมันก็จะทำได้ได้เยอะขึ้นดีขึ้นพูดง่ายๆคือช่วยผู้ป่วยได้มากขึ้นนั่นเองครับแต่ทุกวันนี้ไอ้อุปกรณ์เหล่านี้มันมีต้นทุนสูงนะครับและการผลิตมันก็ใช้เวลานานก็เป็นที่มาว่าทำไมแกถึงต้องพัฒนาเทคนิคการใช้เลเซอร์ในการผลิตเครื่องมือแพทย์ที่เป็นกลุ่ม fiber optic ขึ้นมาครับเทคนิคนี้ครับเป็นเทคนิคนะครับผมเล่าคร่าวๆคือลำแสงเลเซอร์นี้ จะต้องถูกทำให้สามารถที่จะควบคุมรูปร่างแล้วก็ปริมาตรของจุดโฟกัสได้ครับทำให้พลังงาน pulse ของเลเซอร์เนี่ยที่มีอยู่ระหว่างการผลิตเนี่ยสามารถที่จะเจาะจงไปจุดที่ผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับและถ้าเมื่อทำสำเร็จเนี่ยการผลิตต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถขยายผลต่อในเชิงพาณิชย์ได้ครับในทั้งระดับโรงพยาบาลหรือคลินิกด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าทำได้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอีก breakthrough เลยนะครับของ วงการแพทย์ครับแต่อย่างไรก็ดีครับวันนี้ยังต้องพัฒนาอีกหลายมิติครับเพื่อทำให้มันสามารถที่จะใช้ได้อย่างแพร่หลายนะครับเป็นเชิงพาณิชย์หรือเชิงอุตสาหกรรมนั่นเองครับผม ข่าวถัดมาครับเป็นเรื่องของหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์เรามีข่าวอัปเดตกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับรอบนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งชื่อว่า Slimebot ครับผม เป็นหุ่นยนต์สไลม์ที่สามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้ครับพูดถึงสไลม์นะครับหลายคนก็อาจจะนึกถึงสิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ในภาพยนตร์หรือในเกมที่มีลักษณะเป็น เป็นของเหลวนะครับหรือกึ่งเหลวๆนั่นเองซึ่งจริงๆในภาพยนตร์บางเรื่องเนี่ยเราก็เคยได้เห็นพล็อตของหุ่นยนต์ที่รูปร่างเหลวได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่รอบนี้มีการพัฒนาอย่างจริงจังครับและก็คือเอาเจ้าตัวสไลม์นี่แหละมาเป็นต้นแบบว่าทำไงที่จะสร้างหุ่นยนต์เหลวได้นะครับงานวิจัยนี้ครับเกิดที่มหาวิทยาลัยในฮ่องกงครับเป็นทีมวิจัยของ The Chinese University of Hong Kong ครับ ซี ยู เอช เค ครับเอาสไลม์นะครับมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นครับศาสตราจารย์ลี่ชางครับกับทีมนักวิจัยทำการผสมอนุภาคแม่เหล็กครับนีโอไดเมียมครับเข้ากับสารบอแร็กซ์แล้วก็โพลีไวนิลแอลกอฮอล์ครับซึ่งเป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งเนี่ยสร้างออกมาเป็น Slimebot ที่สามารถจะควบคุมได้ด้วยครับ ทีนี้ความสำคัญของมันการทำงานของมันคือพอมันเหลวแบบนี้เนี่ยมันเลยสามารถที่จะลอดผ่านช่องว่างที่มีขนาดเล็กเข้าไปนะครับเพื่อระบุตำแหน่งของการทำงานหรือวัสดุที่ต้องการจะจัดการได้ถามว่าแล้วมันใช้ทำอะไรครับมันก็คือใช้กับร่างกายมนุษย์อย่างที่เรียนไว้ตอนต้นนั่นเองนะครับบอกว่า Slimebot นี่มันถ้ามันทำสำเร็จเนี่ยมันจะมีงานให้มันทำได้เยอะมากเลยครับเข้าไปจับพวกเส้นลวดที่อาจจะอยู่ในอวัยวะภายในต่างๆนะครับอนุภาคต่างๆในร่างกายหรือแม้แต่เรื่องง่ายๆเช่นถ้ามีเด็กนะครับเผลอกลืนของที่มันไม่ควรจะกินเข้าไปนะเช่นแบตเตอรี่หรือชิ้นส่วนพลาสติกเข้าไปนะครับที่ผ่านมามันวิธีรักษามันก็พอจะมีนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนี่ย เอาแค่ตัวอย่างนี้แหละนะครับ Slimebot เนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยได้แล้วแล้วมีการทดสอบแล้วว่ามันสามารถทำงานแบบนี้ได้จริงก็คือเข้าไปในร่างกายเข้าไปในจุดที่มันแคบนะครับแล้วลึกสามารถที่จะค้นหาแล้วก็หยิบเอาวัตถุอันตรายนี้ออกมาได้จริงครับผมด้วยรูปร่างแบบนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะเข้าไปเคลื่อนไหวถึงในลำไส้ได้ด้วยนะครับในกระเพาะนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดอันตรายนะครับด้วยความที่ตัวผิวของมันมีความนุ่มนะครับเหลวก็จริงแต่นะครับแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคในตอนนี้คือเจ้าตัว Slimebot เนี่ยมันมีอนุภาคแม่เหล็กครับที่ยัง ยังเป็นพิษต่อร่างกายของมนุษย์อยู่ครับก็ทำให้นักวิจัยเนี่ยต้องทำการทดสอบอย่างละเอียดนะครับให้มากขึ้นว่าอนุภาคเหล่านี้จะต้องไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายของมนุษย์ระหว่างที่มันกำลังเคลื่อนไหวไปมาครับนี่เป็น next step ของมันนะครับแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาก็ยังพัฒนาควบคู่กันไป ว่าทำอย่างไรให้เจ้า Slimebot เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงขึ้นไปอีกนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะทำงานได้เร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ต้องเรียกว่า แปลกใหม่จริงๆนะแปลกใหม่จริงๆครับแล้วถ้ามันทำสำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีแอปพลิเคชันที่สามารถใช้เจ้า Slimebot ได้อีกมากมายแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ มาที่ข่าวที่สี่ครับเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะครับทุกคนรู้จัก เอ ไอ ดีอยู่แล้วว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยความสามารถของของมันก็คือความสามารถในการเรียนรู้นะครับมันคือขั้นกว่าของการมีอัลกอริทึมคือมันสามารถเรียนรู้ลองผิดลองถูกสร้างแผนการสร้างสมมติฐานใหม่ๆขึ้นมาได้ สิ่งนี้มันจะมาช่วยลดระยะเวลาการทำงานของมนุษย์ครับในงานต่างๆไม่ว่าออกแบบการผลิตออกแบบวิจัยด้านวัสดุศาสตร์เพราะมันสามารถที่จะทดลองทำซ้ำได้โดยไม่เหนื่อยแล้วก็เร็วกว่ามนุษย์แต่โครงการนี้ครับชื่อว่า AI in the Loop ครับ เขาต้องการที่จะเร่งสปีดการสอน เอ ไอ ให้มันเร็วขึ้นไปอีกนะครับเร็วขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยครับโครงการนี้ครับเป็นความร่วมมือของสถาบันวิจัย ดี แอล อาร์ ครับ Mittweida University of Applied Science ครับผม ร่วมกับบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชื่อว่า ไอ เอ วี ครับก็พัฒนาโปรเจกต์ AI in the Loop นั่นเองนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมันก็จะถูกทำให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับด้วยระบบ Machine Learning ครับก็คือการใช้ชุดข้อมูลนะที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยมันเรียนรู้นะครับจากสภาพแวดล้อมจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย สิ่งที่ต่างครับใน AI in the Loop เนี่ยจะทำให้การพัฒนากระบวนการเหล่านี้ สอนให้ เอ ไอ เรียนรู้อย่างมีอิสระมากขึ้นเพราะว่ามีอิสระคือไม่จำเป็นต้องรอชุดข้อมูลเพียงอย่างเดียวแล้วเพราะมันสามารถที่จะเก็บข้อมูลจากสภาพแวดล้อมได้เองได้ได้เร็วขึ้นแล้วก็ ผมเชื่อว่ามันก็จะสมจริงสมจังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราสอนมันในสภาพแวดล้อมจริงครับ ยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่ เอ ไอ จำเป็นจะต้องเรียนรู้มากๆนะเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการวิจัยเรื่องของวัสดุศาสตร์หรือในการผลิตเนี่ยมันอาจจะต้องการความเร็วระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องของพาหนะยานยนต์ที่ขับเคลื่อนโดยอัตโนมัตินะครับ Autonomous Mobility สิ่งนี้มันจำเป็นมากนะครับเพราะการสัญจรบนถนนเนี่ยมันมีความเร็วสูงทุกการตัดสินใจมันต้องเกิดในเสี้ยววินาทีต้องเร็วพอๆกับประสาทสัมผัสของมนุษย์นั่นเองนะครับนั้น AI in the Loop เนี่ยต้องการเข้ามาเติมเต็มตรงนี้นะครับการเรียนรู้ต่างๆนะครับจะใช้ระบบ Cloud นะครับเข้ามาช่วยนะเพื่อให้การประมวลผลเนี่ยมันสามารถเกิดอย่างที่บอกนะครับเกิดในสถานการณ์จริงนะไม่ใช่แค่ในห้องทดลองเดียวนั้นระบบ Cloud กับระบบการสื่อสารนะครับที่ทันสมัยเนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าทำได้นะครับ เราก็จะเชื่อถือ เอ ไอ ได้มากขึ้นครับเดี๋ยวเริ่มสบายใจขึ้นแล้วโดยเฉพาะยิ่งเมื่อกี้ตัวอย่างเรื่องของการนั่งอยู่บนพาหนะนะครับรถ อี วี ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ยความไว้วางใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับก็หวังว่าสิ่งนี้นะครับก็จะเริ่มเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มมีการแชร์กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับทุกวันนี้เราสามารถที่จะ ซื้อ library ของ เอ ไอ มาใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆที่ไม่ยากนะครับได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะพัฒนาขึ้นตามกันไปครับผม ข่าวสุดท้ายครับเป็นเรื่องของความร่วมมือนะครับในประเทศไทยนะครับทางกนอครับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณวีริศครับผู้ว่าการนั่นเองนะครับร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรครับ SIIT ของธรรมศาสตร์นั่นเองนะหรือที่เราเอ่อเรียกติดปากกันว่าวิศวะอินเตอร์ของธรรมศาสตร์นะครับก็ลงบันทึก เอ็ม โอ ยู นะครับในโครงการศึกษาและพัฒนาด้านนวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะ ยกระดับนะครับ นำนิคมอุตสาหกรรมสู่มาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมที่ยั่งยืนครับอันนี้เป็นแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเป็นกรอบวิสัยทัศน์ของทางการนิคมเนี่ยถามว่าความร่วมมืออันนี้เนี่ยมุ่งเรื่องอะไรนะครับมุ่งในการศึกษาเรื่องการพัฒนานวัตกรรมด้านพลังงานครับการพัฒนาระบบดิจิทัลแล้วก็ระบบอื่นๆครับที่เกี่ยวข้องในการที่จะทำให้นิคมอุตสาหกรรมพื้นที่เขตอุตสาหกรรมเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่ที่มีมาตรฐานมีความยั่งยืนแล้วก็ขับเคลื่อนได้ด้วยนวัตกรรมครับผมสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกขยายผลนะครับไปยังโครงการวิจัยต่างๆนะครับความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับทั้งคณะอาจารย์นะครับแล้วก็ทางนักศึกษาร่วมกับบุคลากรของทางกนอด้วยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เออมันอาจจะฟังดูธรรมดาแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ครับเพราะว่าในต่างประเทศอย่างในเยอรมนีที่เขาก้าวหน้ามากๆเนี่ยสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดนะครับก็คือทำอย่างไรให้ภาคเอกชนกับภาคการศึกษาเนี่ยทำงานร่วมกันให้ได้มากที่สุดนะครับภาคเอกชนเองก็จะมีโอกาสได้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆจากภาคการศึกษาซึ่งเขามีหน้าที่ที่จะศึกษาวิจัยอยู่แล้วนะครับในภาคการศึกษาก็จะมีโอกาสได้เอา case study ของจริงโจทย์ pain point ของจริงเข้ามาพัฒนามากขึ้นเข้าถึงสิ่งที่มันเป็นของจริงได้มากขึ้นมันถึงจะเกิดความร่วมมือได้อย่างชัดเจนจริงๆนะครับเอาละครับขอทิ้งท้ายอีกหน่อยนึงนะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผมในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับวันอังคารที่ สามสิบ นี้ครับทาง เอ็ม เอ็ม Modern Manufacturing ครับร่วมกับ partner ของเราก็คือทาง The Founder X เนี่ยจัด Live Talk Series ขึ้นครับเป็น Live Talk ที่พูดถึงเรื่องของ Cloud อี อาร์ พี ของ เอส เอ พี โดยเฉพาะเลยครับมาถึงตอนนี้เนี่ย Feedback นะครับเรียกว่าความต้องการเรื่องของ อี อาร์ พี เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นแบบอย่างค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับผู้บริหารเจ้าของธุรกิจหลายแห่งนะครับอยากจะลงทุนแต่ยังลังเลนะครับบางทีปัญหามันไม่ใช่เรื่องเงินนะครับการจะลงระบบ เอส เอ พี หรือ อี อาร์ พี ให้สำเร็จเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องของผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของใจเรื่องของความมั่นใจที่จะเริ่มต้นนะครับแล้วก็สื่อสารกับทีมงานว่าเอ้ยเราจะเริ่มทำนะครับเพราะว่าแค่เริ่มเนี่ยมันก็เป็นงานที่ ค่อนข้างยากและถือว่าเป็นงานช้านะครับใน Talk Series นี้ครับมันจะไม่ใช่เป็น webinar ที่พูดเป็นเชิงวิชาการของเรื่อง Supply Chain Management อะไรจะให้ภาพเร็วๆนะครับเกี่ยวกับ เอส เอ พี ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถจะเข้าใจได้ง่ายและถ้าเข้าใจเนี่ยผู้บริหารนะครับสามารถที่จะเกิดไอเดียนะครับหรือว่าเรียกว่าเกือบๆจะตัดสินใจเบื้องต้นได้เลยว่าเอ๊ะจะเดินหน้าต่อในการศึกษาการ implement Cloud อี อาร์ พี ของ เอส เอ พี เลยดีไหมนะครับ แบ่งเป็น สี่ ตอนครับ วันอังคารหน้าเป็นตอนแรก แต่ละตอนจะเป็น talk แบบสนุกๆ ง่ายๆ แค่ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ตอนแรกเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของ บี โอ ไอ ครับ วันนี้ บี โอ ไอ เนี่ยเขารุกมากขึ้นแล้วแล้ว หลายคน ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะขอ บี โอ ไอ ได้ และผมเชื่อว่านะวันนี้หลายคนก็ไม่รู้ว่าการลงทุน อี อาร์ พี เอส เอ พี เนี่ยก็ขอ บี โอ ไอ ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ก็จะรู้ว่าบางเรื่องที่มันอยู่ในกฎเกณฑ์หรือในมาตรการที่ บี โอ ไอ บอกว่าจะสนับสนุนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ทุกโปรเจกต์นะครับ ใน talk ครั้งแรกเนี่ยเราจะมาพูดคุยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งผู้อำนวยการนะครับจากทาง บี โอ ไอ มาตอบคำถามเองนะครับ มีทางสปอนเซอร์ของเรานะครับ ผู้สนับสนุนก็คือคุณเสรีครับ ซี อี โอ จาก Netizen นะครับ เป็นบริษัทที่กวาดรางวัล เอส เอ พี Partner of the Year Southeast Asia เนี่ยห้าปีซ้อนจนถึงปีปัจจุบัน แล้วก็เคยพาผู้ใช้งานนะครับ Client เนี่ยขอ บี โอ ไอ สำเร็จได้แล้ว เขาจะมาเล่าให้เราเห็นภาพนะครับ อย่างน้อยถ้าจะลงทุนต้องลงทุนให้คุ้มค่านะครับ มีคนช่วยออกเงินช่วย subsidize บางอย่างได้เราต้องคว้าเอาไว้นะครับ นี่จะเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ และครั้งต่อไปก็จะเรียงติดๆกันมาเว้นประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ จะมีทั้งเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับ เอส เอ พี เวอร์ชันต่างๆนะครับ ลงทุนอย่างไรให้มันไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ เข้าใจเรื่องของ Cloud System นะครับ ว่าวันนี้ทำไมมันต้องเป็น Cloud อี อาร์ พี นะ ถ้าใครที่ยังใช้แบบ on premise อยู่มันแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ใน talk ครั้งสุดท้ายครั้งที่สี่เนี่ย ทุกคนจะได้เห็นภาพใหญ่แล้วว่าถ้าองค์กรที่มีระบบ อี อาร์ พี หรือเป็น Cloud เอส เอ พี เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดการ Supply Chain หรือการจัดการระบบบัญชีการเงินและ แต่มันจะมีเรื่องของ เอ ไอ กับ บี ไอ นะครับ Artificial Intelligence กับ Business Intelligence เข้าไปนะครับ เพื่อทำให้กระบวนการทำงานการตัดสินใจการมอนิเตอร์ต่างๆเนี่ยมันต้องฉลาดขึ้นนะสุดท้ายคือองค์กรคุณไม่ใช่แค่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ต้องฉลาดมากขึ้นนะครับอ่ะเอาละครับ ครั้งแรกนะครับย้ำอีกทีวันอังคารหน้าครับอังคารที่ สามสิบ นะครับเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็เราจะไลฟ์กันนะครับผ่านทางระบบ Zoom นะครับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับเข้าฟังฟรีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะครับสำหรับลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยตรงในโพสต์นะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ของ Factory News Live Weekly Report ในครั้งนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับมาฟังกันครับผม เอาละครับทั้งหมดนั้นนะครับคือเรื่องราวที่เรานำมาอัปเดตครับใน Factory News Live Weekly Report ในครั้งนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับติดตามกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ครับเวลาประมาณ สิบนาฬิกาครับเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเทคโนโลยีต่างๆจากรอบโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องของการผลิตครับที่ทางทีมงานนะครับก็ไปค้นคว้าหาแล้วก็ย่อยมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับและเพื่อให้ไม่พลาดจริงๆนะครับอย่าลืมกด follow นะครับกด see first นะครับ เพจ เอ็ม เอ็ม Modern Manufacturing เอาไว้นะครับเวลาที่มีเนื้อหาใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ท่านไม่พลาดครับผม แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ